ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่อง Gun Practice Training นะครับจะนำเสนอการโหลดกระสุนลูกซองแบบ Tactical reload นะครับ ก็ Tactical reload เป็นการโหลดกระสุนแบบทั่วไปนะครับที่สามารถทำได้ง่ายนะครับหรือสะดวกรวดเร็วนะครับในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการยิงต่อสู้หรือในด้านของกีฬานะครับก่อนอื่นนะครับเช็คความปลอดภัยของปืนนะครับ ปืนปลอดภัยเคลียร์เข้า safe นะครับ การป้อนกระสุนแบบ Tactical reload นะครับจะป้อนกระสุนลักษณะของการป้อนเข้าด้านล่างนะครับโดยนำพานท้ายนะครับมา support ที่ แขนหรือใต้รักแร้นะครับเพื่อให้เราไม่หนักปืนจนเกินไป การจับกระสุนนะครับจะจับขึ้นมาแบบนี้นะครับ จีบขึ้นมาจะจับสองหรือจับสี่ก็ได้นะครับแต่ผมจะสาธิตการจับสี่ให้ชมนะครับแล้วก็เอากระสุนนะครับที่เราจับในลักษณะนี้ มาใต้ช่อง ป้อนกระสุนนะครับยัดตัวแรกเข้าไปนะครับสังเกตนะครับ พอเรายัดเข้าไปแล้ว นิ้วโป้งนะครับยัดเข้าไปแล้วก็เรียงอันที่สองเข้ามาเลยนะครับ ต้องเริ่มจากช้าไปหาเร็วนะครับ ใหม่ๆเรายังไม่ได้ชำนาญก็พยายามเริ่มจากช้านะครับ ให้เรารู้แล้วก็คล่องไปเรื่อยนะครับเนี่ยครับเป็นลักษณะของการยัดกระสุนแบบ Tactical reload นะครับ ทำให้ดูช้าๆอีกครั้งนะครับ ถ้าอย่างสมมุติถ้าเราใช้งานทั่วไปถ้ากระสุนวางอยู่ที่บ้านครับเรากำขึ้นมาลักษณะนี้แล้วก็คลี่ออกนะครับเป็นการจีบสี่แล้วก็จับมาป้อนนะครับ นัดแรกเข้ามาส่งเข้าไปนัดที่สองเข้ามาแล้วส่งเข้าไป นัดที่สามส่งเข้าไปนัดที่สี่ส่งเข้าไป นะครับ ก็ลองโหลดกันดูอีกครั้งนะครับ คราวนี้จะเพิ่มความเร็วขึ้นไปหน่อย ครับ จะสังเกตได้ว่าถ้าเราฝึกดีๆนะครับก็โหลดได้เร็วเหมือนกัน สามารถที่จะไปใช้ในด้านกีฬาได้ครับ ก็ลองฝึกกันดูนะครับถ้าติดขัดสงสัยอะไร ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านใต้คลิปไว้ได้นะครับ ทางผมเองจะพยายามนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมและสมาชิกนะครับในด้านการยิงปืนนะครับ โอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ
เคลียร์เคลียร์ หนึ่งหนึ่งแปดห้า